อ่ะโอเคนะ พร้อมรัฐบาลโอเคเอาฉันดูจอใหญ่แล้วฉันเห็นแล้ว
โอ้โห
ใครส่งข้อความมาเต็มเลย โอเคนะอ่ะคนนี้เลยว่ามาพร้อมเพย์
093
093ใครสนใจจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดปกติราคาห้างอยู่ที่450วันนี้380 บาทจัดส่งให้ฟรีมาโอน
093
0ค่ะ
105
105ค่ะ
7149
7149พร้อมเพย์โอนไปแล้วนะ 1,000 บาทค่ะวันนี้ถูกหวย
ชื่ออะไร
ถูกหวยด้วยอยากแจกด้วยขอบคุณนะคะขอบคุณเซรั่ม วิซีตัวนี้โลด
วันนาอุตมะ
วันนาอุตมะโอนแล้วค่ะ 1,000 บาทโลด ของจริงค่ะของจริงค่ะหนู
ตรงชื่อว่า
โอนจริงค่ะ ไม่มีโอนทิปค่ะโอนจริงทำไมไม่โฟกัสเลยวะ
ไม่ได้
ก็ไม่โฟเลยอะโอนแล้วนะอุ๊ยผีหลอก ทำไมขึ้นจอข่าวแบบนี้อะ กล้องหลังเลยจบเขียนวีน 1,000 บาทค่ะโอนแล้วค่ะ โอนจริงค่ะไม่โอนทิปค่ะคุณแม่ อ่ะขอ2 คน ละเดี๋ยวอีก3 คนค่อยว่ากันอ่ะ อีก 3-4 คนค่อยว่ากันของแคปรัฐบาลก่อนบางคนอยากได้เลขแล้ว ใครสนใจรับนะคะวิซีนี่หน้าสดนะนี่คือหน้าสดนี่คือกล้องสดเลย นี่เรื่องจริงนี่คือหน้าสดนี่กล้องสดทาได้เลย อ่ะลองทาหน้าสดกล้องสดนี่รอยสิวเป็นเม็ดอยู่ นะคะใช้ได้ไม่ต้องกลัว โหแบนขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดคุณแม่ใครรับนะ1 กล่อง380 บาท จิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะมีแอดมินคอยตอบอยู่เต็มที่อ่ะไหนล่ะรัฐบาลฉันอะ อ๋ออยู่ในโทรศัพท์ไม่ได้อยู่ในคอม อ่ะ 12,000นะคะ หนูให้ตัวนี้หนูให้ตัวเดียวใครชอบก็ชอบใครไม่ชอบผ่านได้เลย ใครไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะหนูไม่ซีเรียส และหนูก็ไม่ได้บังคับ ท่านใดนะคะหนูให้เป็นเพียงแค่แนวทาง ชอบในเลขที่หนูให้ ตามได้แต่ไม่ชอบผ่านได้เลยค่ะ capture ค่ะนี่เลขจริงเลขแท้แน่นอนไม่ต้องกลัวปลอมผ่านหน้าไลฟ์สดสวัสดี 12,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วฝากแชร์ด้วยนะขอบพระคุณมากค่ะ โอเคค่ะ
แอร์ทิ
ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะคะใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลย ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยนะ สวัสดี 12,000 ท่านค่ะ ใครเห็นเลขอะไรพิมพ์เลยอ่ะ เห็นเลขอะไรพิมพ์เลยค่ะ หนูชอบมาก97หนูชอบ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 มากมายแกะกล่องเลย อ่ะ โอเค อ่ะ โอ๊ย ถ้า97ไม่มา แต่หนูยังเชื่อว่ามันต้องมี9มันต้องมี7คิดว่า9อ่ะถ้าแม่มันไม่ออกหรอก97แต่อ่ะถ้ามันไม่ออก97แต่เชื่อว่างวดนี้ต้องมี9ต้องมี7เหมือนเดิม เพราะว่ามันไหล9มันไหล7นะ แต่งวดที่แล้วมันก็เนาะ7อีกแล้ว อ่ะแชร์ต่อลูกรักเจค่ะ97ให้งั้นแหละ ออกก็คือออกตัวเดียวพอจบ ทาต่อชอบอะชอบแบบ ความเป็นเนื้อของเขาอะ สนใจจิ้มลิงก์ไลน์ที่เจ๊ปักหมุดนะคะ
อันนี้โชว์สร้างแรง
อ่ะเอางี้ดีกว่า ไม่ต้องพิมพ์แล้ว เดี๋ยวให้ 2,000 เลย แต่มีข้อแม้ เอามีข้อแม้นะ เดี๋ยวให้ 2,000 เลย1,000 เดียวน้อยไป แต่ไม่ต้องพิมพ์หมายเลขบัญชีมานะพิมพ์มาเลยว่า หน้าเจ๊เหมือนอะไร หน้าเจ๊เหมือนอะไร ใครตอบได้แรงที่ถูกใจที่สุดฉันให้เลย 2,000 เอาสิหน้าเจ๊เหมือนอะไร
เลิศ
เลิศมา
เลิศ
หน้าเจ๊เหมือนอะไรคะ หน้าเจ๊เหมือนอะไร
อืม
ใครตอบถูกใจที่สุดฉันให้เลย 2,000 วันนี้เขาให้ฉันมาเยอะฉันต้องแจก อ่ะ ไม่ต้องพิมพ์หมายเลขบัญชีแล้ว ใครบอกว่าหน้าฉันเหมือนอะไรถูกใจที่สุดฉันให้เลย มาเหมือนหน้าเหมือนเห็บเหมือนหมาอะไรก็ว่าอย่ามาชมนะว่าสวยไม่ชอบ หน้าเหมือนคางคกค่ะอุ๊ยตลก หน้าเหมือนนางฟ้าไม่ได้ เหมือนอ้ำไม่ใช่อ่ะ